อุ๊ยอุ๊ยหยุดหยุดสัมภาษณ์ตรงนี้เลยก็ได้ หยุดสัมภาษณ์ อ๋อไม่รู้แล้วทำไมมิวสัมภาษณ์นาน
เออ
เนี่ยคุยไปเรื่อยเลย คุยไปเรื่อยแบบไม่เคยเจอ
โอเคนะ
เอาจะไปแล้วเหรอเอาอย่าเพิ่งหยุดสิ
พี่ใหม่เห็นล่าสุดไลฟ์ใน TikTok พี่เต๋อโดนเรียกลุงกับป้า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหยุดหยุดสัมภาษณ์ตรงนี้เลยก็ได้ หยุดสัมภาษณ์ ติดตามดาวีนะเนี่ย
มันช็อต feel เรา
ขอบคุณมากช็อตล้านโวลต์
ช็อตล้านโวลต์
ล้านโวลต์ช็อตล้านโวลต์เป็นอย่างเงี้ย ไม่ให้ใครเรียกด้วย แต่วันนั้นกำลังอ่านเพลินๆเพลินๆ ไม่ได้มันจะไม่ถึงจุดนี้เราเราเรียกเราเรียกเขาเราเรียกเขาลงเขาลุงแต่ว่าเราไม่ได้ expect ว่าเราต้องเป็นป้าไง
เราเราจะเปลี่ยนคำสรรพนาม
อันนี้ตาแข็งจริง
ตาแข็ง
ตาแข็งแล้ว
ตาแข็งใส่เลย
แข็งแล้ว
acting เลยขอบคุณที่ติดตามนะแต่โยนโยนอย่างนี้มาในวงอีกนะคะ
ไม่ไม่งั้นว่าจะให้เรียก
ไม่ต้องประกาศแล้ว
ใหม่ก็ต้องเรียกเหมือนว่าน้องใหม่เหมือนเดิมไหม
เออไม่น้องใหม่เหมือนเดิม
เราสารักษาคำว่าน้องใหม่มานานแล้วนะ
เรียกเรียก เป็นเพื่อนก็ได้อาดาวี
อ่าขยับขยับขยับดาวีแล้ว
เรียกดาวีถ้าเรียกน้องมันก็ไม่ค่อยได้แล้วไงตอนนี้เรียกดาวีก็ได้
คำนั้นอย่าเรียก
เดี๋ยว
ไฟไม่เข้าข้างเลยเห็นไหมต้องไม่เรียกต่อไป
เดี๋ยวขออายุเยอะอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวให้เรียก
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เนาะ
ได้ค่ะ
โอเค
ลุงกับแม่กลับดีๆนะ
ตายแล้ว
มันยังไม่ถึงวันนี้ มันยังไม่ถึงวันนี้นะคะ ไม่ ไม่มันยังไม่ถึงวันนี้ดิ ขอบคุณนะคะที่หยุ่มเจอได้เจอพี่ใหม่ทุกครั้งหยุ่มได้ตลอดสำหรับเบมี่
เอาจริงเอาจริงงั้นเธอเตรียมพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูเอาไหลเข้าหาอย่างนี้เลยเจอครั้งหน้า ใช่เพราะว่าหลังจากมีประเด็นอันนั้นนะคะ ไปเจอเพื่อนเพื่อนหยิกใหม่ทุกคนเลยอะ เออใหม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นมีมใหม่ก็เลยสนุกคือเห็นทุกคนหัวเราะมีความสุขก็ดีค่ะแล้วเห็นทุกคนดราม่าด้วยอย่าดราม่านะ
ดราม่าว่าไม่ไม่สอน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าดราม่าอย่าดราม่าเรื่องนั้นเพราะว่า มันไม่มีอะไรเลยค่ะอยากให้ทุกคนเห็นความน่ารักของเด็กแล้วก็ enjoy คือพวกเราที่ลงรูปกันนะเราลงรูปให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้ม ไม่อยากให้ดราม่าไม่เอา อย่าดราม่าเลยพี่ใหม่ไม่ไม่มีอะไร negative เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยดังนั้นทุกคนไม่ต้องดราม่าค่ะพ่อแม่เขาสอนลูกเขาดี
แล้วพอเจอพี่เต๋อเต๋อก็เป็นห่วง
นะเพราะว่าเห็นพี่แมทธิวสัมภาษณ์ล่าสุดแล้วรู้สึกแบบ
บอกว่าพี่เดียก็มี
เออใหม่น้อยมากใหม่ใหม่เห็นใหม่เห็นแล้วใหม่น้อยมากใหม่รู้สึกว่าแบบใหม่ไม่อยากให้ครอบครัวพี่เขาต้องเศร้าหรือต้องแบบ
มันไม่ได้ขนาดนั้น
โนเขาเลี้ยงลูกดีเชื่อสิคะเขาเขาเลี้ยงลูกดีอยู่แล้ว